สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะเป็นฝรั่งนะคะ จะทำอาหารแบบฉุกเฉินนะคะซื้อมานะคะเพื่อนอันนี้อันนี้อันนี้ นี่ไง Tortelloni ภาษาดอยช์นะคะ ก็บางคนก็เรียก Gnocchi นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มอันนี้ก่อนนะคะเพื่อนอาหารอิตาลีก็ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะเพื่อนหรือว่าทำเองก็ได้แต่งานเยอะไงเราก็ซื้อเอา ง่ายดีแล้วเราก็ทำซอสเองนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตมีนะเพื่อน นี่ก็จะต้ม จะเป็นฝรั่งนะคะ ที่ใส่เกลือไปนิดหนึ่ง จะได้ไม่เสียเวลานะคะเพื่อนบีเลื่อนหม้อต้มไปตรงนู้นแล้วก็เรามาทำซอสกันนะคะมันก็จะมีอันนี้นะคะเพื่อนผงสปาเกตตี้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนไม่จำเป็นต้องใส่แต่ว่าบีมีบีก็ใส่ แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะแบบน้ำมะเขือเทศนะคะแล้วก็มี Italienisch Kräuter ก็คือพวกออริกาโนอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มีน้ำตาลนะคะมีพริกไทยมีเกลือแล้วก็มีน้ำมัน Olivenöl นะเขาเรียกว่าน้ำมันมะกอกใช่ไหมคะ แล้วก็ทำซอสมันก่อนนะคะ ใส่หอมใหญ่สับนะเพื่อนมีกระเทียมถ้าใครกินก็ใส่แต่ว่าบีไม่ใส่เนาะบีก็ จะใส่แค่อันนี้นะคะ ทำเหมือนซอสสปาเกตตี้เลยนะคะเพื่อนแต่ว่าเราแค่ไม่ใส่ ไม่ใส่หมูสับเฉยๆแค่นั้นเองนะคะผัดให้มันหอมกรุ่นนะจ๊ะ นี่พอมันหอมกรุ่นแล้วเราก็เทน้ำมะเขือเทศลงไป เวลาเทก็เบาไฟนั้นเพื่อนมันจะกระเด็นบึ้มบั่มบึ้มบั่มนะคะ ใส่เกลือนะคะเพื่อน เราก็ชิมรสตามใจเรานะคะนี่ใส่เกลือไปก่อน ใส่พริกไทย อาหารฝรั่งจะมีอะไร นะ อืม ใครมีไวน์ขาวก็ใส่ไปเลยนะเพื่อนไวน์ขาวไวน์แดงใส่ไปได้นะใส่น้ำตาลฮะ ซุกะโอ้โอ้กระเด็นเห็นไหม ต้องค่อยๆเปิดนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ผง อิตาเลียโนอริกาโนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆใส่ไปเลยนี่มันจะได้เป็นแบบ อิตาลีอิตาลี นี่ค่ะแล้วก็ใส่ผงอันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะนี่ แต่ว่าบีใส่เพราะว่าบีมี เทไปเลยบึ้ม นี่ แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาใส่ ไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เอาน้ำมาใส่ ใส่ทำไม ใส่ละลายอันนี้ จริงๆแล้วบางคนก็ละลายข้างนอก แต่ว่าน้องบี เอาแบบนี่เพื่อนง่ายๆบ้านๆนะคะ เราก็ละลายมันในหม้อเลย <laughs> ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจง่ายๆสุด สุดคนขี้เกียจนะคะ แต่ว่าอร่อยแน่นอน นี่ เปิดไฟเบาๆนะคะ เพื่อนไม่งั้นจะกระเด็นตุ้มตามตุ้มตามชิมนะคะ อืม อร่อยแล้วนะ พอเราเสร็จแล้วเราก็ปิดเตานะคะ รสชาติก็ตามใจเรานะเพื่อน ปิดเตาเสร็จเราถึงจะใส่น้ำมัน เขาเรียกอะไรนะ น้ำมัน น้ำมันมะกอกนะคะ มันก็จะได้เป็นอิตาลี อิตาลีนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ใส่จานนะคะ เสิร์ฟให้ฝรั่งกินนะคะ โอ้ หน้าตาดีนะเพื่อน อื้อหือ น่ากินไหม น่ากินไหม ฝรั่ง ฝรั่ง อาหารฝรั่งค่ะเพื่อน ราดซอสลงไปนะจ๊ะ บูม อื้อหือ อันนี้ก็อะไรจ้า อะไรจ้า บำรุงพุง อะไรเอ่ย ชีสนะเพื่อนโรยชีสลงไป นี่แหละของอร่อยนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนอาหารฝรั่งบายน้องบีนะจ๊ะ ง่ายไหมเพื่อน ไปทำกินดูนะคะเพื่อนเราจะได้อาหารฝรั่งแบบง่ายๆเหมือนเรากินที่ร้านอาหารไปเลยนะจ๊ะ